นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโลกขอเคารพนบนอบนอบน้อมระลึกนึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ ขอกราบสักการะบูชาอภิวาทนมัสการพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์พรหมเทพเทวดานางฟ้าเทพเจ้าทั่วทั้งสากลพิภพองค์พระมหาโพธิสัตว์เจ้าบรรพบุรุษบรรพชนวีรบุรุษวีรชน ผู้กุมกฎผู้กุมกรรมของชาวไทยชาวโลกชาววัฏสงสาร ด้วยความเคารพด้วยความนอบน้อม ขอสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้องเพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินร่วมโลก ร่วมวัฏสงสารที่รักและเคารพทั้งหลาย วันนี้กล่าวกระผมก็พ่อพราหมณ์ ถือโอกาสมาพบปะพูดคุยกับพี่น้องอีกเช่นเคย เกี่ยวกับเรื่องของ มหาภัยพิบัติโลกยุคโลกาภิวัตน์ณปัจจุบันนี้ว่าเหตุผลต้นกรรมที่มันเกิดขึ้นมาที่มันเป็นอยู่และที่มันจะเป็นไปเนี่ยมันจะเป็นไปเช่นไร พ่อพราหมณ์เองก็ถือว่า เป็นอีกความคิดเห็นหนึ่งเป็นอีกกระบอกเสียงหนึ่งที่อยากจะแสดงนานาทัศนะคือเป็นความคิดเห็นของพ่อพราหมณ์เองแต่เป็นการส่วนตัว ส่วนพูดไปแล้วเนี่ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจะเชื่อก็ได้ หรือไม่เชื่อก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่พูดออกไปจากหัวใจเนี่ยก็เป็นความปรารถนาดีแล้วก็อยากที่จะ แยกแยะจำแนก ออกไปเป็นประเด็นประเด็นว่า สิ่งเรื่องราวต่างๆทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเช่นไร คือพ่อพราหมณ์เองก็ได้ยินได้ฟังมามากอยู่หนึ่งเรื่องในคลิปที่แล้วเนี่ยพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับว่า คือ หลายๆคนเลยเยอะมากเลย เวลาจะมีอะไรเกิดขึ้นกับโลกใบนี้ท่านก็บอกว่าเป็นสงครามของพระเจ้าเช่นน้ำท่วมที่ประเทศจีนใช่ไหมที่สีจิ้นผิงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาพูดกันเป็นสงครามของพระเจ้ากับสีจิ้นผิงสงครามของพระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้ทำพระเจ้าเป็นผู้กำหนดพระเจ้าเป็นผู้ บันดาลเหตุพระเจ้าเป็นผู้บันดาลพายุอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นจริงๆการจะพูดเช่นนี้มันเป็นการไปปักปรำท่าน เข้าใจไหมฮะพ่อพราหมณ์เลยเลยต้องพูด จริงๆอ่ะไม่ได้พูดให้เป็นเป็นการขัดเคืองพระทัยใครเลยนะ พูดเพื่อไม่อยากจะให้ไปปรักปรำท่าน มันไม่มีหรอกว่าเทพเจ้าองค์ใดอ่ะ ไม่มีหรอกว่าเทพเจ้าองค์ใดหรือศาสดาองค์ใดอ่ะท่านจะมา พิพากษามนุษย์น่ะ หรือท่านจะมาทำร้ายทำลายมนุษย์น่ะไม่มีเป็นอันเด็ดขาด สิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลบนโลกใบนี้มันเป็นวิบากกรรมของมนุษย์วิบากกรรมของชาวโลกเอง วิบากกรรมคือผลของการกระทำ ที่ชาวโลกบางกลุ่มบางพวกที่อาจจะถืออำนาจแห่งมารถืออำนาจแห่งอธรรมเนี่ยกระทำมันขึ้นมา โลกมันก็เลยเกิดความวิปริตแปรปรวนฉิบหายบรรลัยจนถึงทุกวันนี้ เข้าใจคำนี้ไหมขอรับ อย่างสมมติเอาพี่โควิด สิบเก้า ที่มันเกิดขึ้นมานี่ก็ไม่ใช่พระเจ้าทำใช่ไหมไม่ใช่พระเจ้าพิพากษาหรือพระเจ้าลงโทษมนุษย์นั่นแหละเป็นผู้กระทำแต่พอพอพอมนุษย์มันสร้างเชื้อสร้างเหตุปล่อยชงปล่อยเชื้อปล่อยอะไรขึ้นมาน่ะไอ้ผู้คุมกฎผู้คุมกรรมที่ท่านทำหน้าที่เนี่ยท่านเห็นความเลวทรามของมนุษย์เนี่ยมันเลวทรามต่ำช้าจนเกินไปอ่ะท่านก็เลยต้องทำหน้าที่ของท่านนะ ใช่ไหมฮะอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้เนี่ยก็ยืนยันว่าไม่ใช่ว่าศาสดาองค์ใดหรือพระเจ้าองค์ใดมาทำลายทำร้ายมนุษย์ไม่ใช่นะขอรับ ศาสดาองค์ใดหรือพระเจ้าองค์ใดหรือใครที่ไหนท่านก็ท่านก็ไปอยู่ในที่ของท่านใช่ไหมฮะ ที่ของท่านที่คนคนอยู่อย่างพระพุทธเจ้าท่านก็ไปอยู่ที่พระนิพพานใช่ไหมฮะ อย่างบาง ศาสบางศาสดาบางศาสนาที่ท่านสอนถูกท่านก็อาจจะไปอยู่ที่สวรรค์ชั้นดุสิต หรือพระเจ้าลัทธิองค์ใดที่ท่านสอนผิดสอนอะไรท่านก็อาจจะไปอยู่ใน ในนรกขุมต่างๆก็ว่ากันไปฮะที่มาสอนสอนผิดสอนพลาดแล้วเข้าใจผิดคิดพลาดอย่างเงี้ย นะฮะมันมันมันเป็นเช่นนั้นเหตุผลต้นกรรมมันเป็นเช่นนั้นไม่มีใครหรอกจะยิ่งใหญ่เหนือเหนือเหตุผลต้นกรรมเหนือกรรมอ่ะไม่มีทาง แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ทรงหลีกหนีเรื่อง เหตุผลต้นกรรมไม่พ้นวิบากกรรมไม่พ้นนะฮะเพราะตราบใดที่เกิดมายังมีร่างกายอยู่แม้แต่พระอรหันต์แม้แต่ พระศาสดาผู้เป็นจอมมหาศาสดามุนีจอมมุนีเนี่ยท่านหมดกิเลสแล้วนะท่านก็หนีวิบากกรรมไม่พ้นใช่ไหมฮะ ก็เลยจะบอกกล่าวให้เข้าใจอีกหนึ่งครั้งว่าอย่าไปปรักปรำท่านเลยมันฟังแล้วมันยังไงก็ไม่รู้หาว่าพระเจ้าเป็นผู้กระทำหาว่าพระเจ้าเป็นผู้พิพากษาหาว่าอะไรผู้พิพากษามันก็ มันก็อันนี้กันไปหมดเลยใช่ไหมฮะคำว่าพระก็โอ้โหมันกว้างนะ คำว่าเจ้าก็หมายถึงเทพเจ้าทั้งหมดเลยนะมันกว้างไง <laughs> ใช่ไหม เออแต่ถ้าท่านเฉพาะเอ่ยเฉพาะเจาะจงมาว่าองค์ใดก็พูดมาให้ชัดๆเออมันก็จะได้ว่ากันไปเออองค์นี้นะอะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่พ่อพราหมณ์เองเมื่อคลิปที่แล้วพ่อพราหมณ์บอกว่ามันไม่ใช่ พระเจ้าพระศาสดาท่านก็ไปอยู่ในที่ของท่านแหละแต่ว่า โลกมนุษย์ใบนี้ท่านก็มีผู้คุมกฎผู้คุมกรรมดูแลโลกอยู่กำกับโลกอยู่แต่ไม่ใช่ท่านเป็นผู้พิพากษาโลกไม่ใช่เป็นท่านเป็นผู้กระทำทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากเหตุผลต้นกรรมของ ชาวโลกเอง คือผลของการกระทำเนี่ย เวลาท่านทำหน้าที่เนี่ยเขาก็จะมีการประชุมใหญ่กันน่ะที่เทวสภา ที่ศาลาสุธรรมาที่เทวสภาเขาประชุมกันเขา มี เจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆที่ท่านจดบันทึกกรรมบันทึกอะไรแล้วก็ประมวลผลออกมาเนี่ยเขาประมวลแบบแบบโลกทิพย์ใช่ไหมฮะ ว่าชาวโลกทำกรรมนี้อย่างเงี้ยเราควรจะจัดการอะไรยังไง อย่างเงี้ยให้เพื่อให้มันมันมันปรับสมดุลหรือให้มันเป็นไป จริงๆแล้วที่ท่านจะทำเนี่ยเพราะว่าท่าน ปล่อยเฉยไม่ได้ ถ้าท่านปล่อยเฉยอ่ะโลกจะวิบัติฉิบหายมากกว่านี้แล้วโลกมันจะอยู่กันไม่ได้ชาวโลกมันจะอยู่กันไม่ได้ แค่ทุกวันนี้มันก็อยู่กันไม่ได้แล้วจริงไหม มันอยู่กันยากแล้วอันนี้เรื่องจริง โอ้ยท่านเอ้ยท่านมองดูเอาเถอะ <laughs> จริงๆมันเบียดเบียนกันไปทั่วทั้งโลกมันไม่เห็น ไม่มีหิริไม่มีโอตปะไงก็เห็นแต่แก่ผลประโยชน์เห็นแต่แก่ลาภยศสรรเสริญทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทอง เบียดเบียนกันไปทั่วทั้งโลกไม่แต่ ชาวไทยเราเองทุกวันนี้ไงโอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะพูดคำไหน นะแต่นั้นมันเป็นเหตุผลต้นกรรมของแต่ละคนนะ พ่อพราหมณ์เองก็คงจะได้แต่บอกกล่าวว่าถ้าใครที่ยังคิดผิดพูดผิดทำผิดอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนะ พระพุทธเจ้าหมายถึงว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะองค์พระสัมมาโคดมนี่แหละเป็นพระพุทธเจ้าของพระพุทธศาสนาเนี่ยนะต้องปฏิบัติตามนี้ เพราะว่าพรหมเทพเทวดานางฟ้าเทพเจ้าทั่วทั้งสากลและพิภพผู้คุมกฎผู้คุมกรรมทั้งหมดเนี่ยท่านยกย่ององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นศาสดา ท่านยกย่องคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะเหมือนกันกับโลกมนุษย์นี่แหละ เพราะฉะนั้นถ้าใคร เคารพคุณพระพุทธเจ้าเคารพคุณพระรัตนตรัยเนี่ยพรหมเทพเทวดานางฟ้าเทพเจ้าทั่วทั้งสากลและพิภพเนี่ยท่านถือว่าเป็นหมู่คณะของท่านเป็นลูกเป็นหลานของท่านท่านจะช่วยดูแลปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองหรือจะช่วย ปัดเหตุเพศภัย โรคระบงโรคระบาดหรือพยานอันตรายอะไรที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าเนี่ยให้มันพ้นไปจากตัวเราได้ แต่ถ้าใคร ที่ ถืออำนาจแห่งมารถืออำนาจแห่งธรรมอยู่ตรงกันข้ามถ้ามันเกินกว่าที่จะเยียวยาได้แล้วใช่ไหมฮะจริงๆก็ไม่ใช่แค่พ่อพราหมณ์ออกมาพูดหรอกพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นห่วงเป็นใยอ่ะ ที่ท่านเป็นพระสงฆ์องค์เจ้า ท่านก็ออกมาตักเตือนชาวโลกมีไม่รู้ตั้งกี่หมื่นกี่แสนองค์ใช่ไหมฮะ แต่ชาวโลกส่วนมากโดยเฉพาะคนนอกศาสนาเขาก็จะไม่เข้าใจเกี่ยวกับคำพูดเนื้อความเหล่านี้เพราะเขาถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กเขาถูกปลูกฝังมาจากรุ่นสู่รุ่นเป็นนับเป็นหลายร้อยรุ่นเป็นพันๆรุ่นมาแล้วอ่ะ มันก็เลยยากที่เขาจะเปลี่ยนแปลงความเชื่ออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ ทั้งๆที่เราเองก็พยายามช่วยใช่ไหมอย่างเงี้ยเป็นต้น ทีนี้เนี่ยมาพูดถึงคลิปคราวที่แล้วเนี่ย ก็ ยืนยันนะครับว่า ไม่มีศาสดาองค์ไหนพระเจ้าองค์ไหนมาพิพากษาโลกมนุษย์หรือมาทำให้มันเกิดขึ้นหรอกเป็นวิบากกรรมของชาวโลกที่กระทำกันขึ้นมาเอง ทีนี้ผู้คุมกฎผู้คุมกรรมของชาวโลกเนี่ยท่านก็ทำหน้าที่ท่านก็มี ได้แก่ใคร ได้แก่ท้าวมหาราชทั้งสี่พระองค์ คือท่านพ่อท่านท้าวท่าตารสนะพร้อมเหล่าคนทัน เป็นใหญ่ดูแลคุมโลกทางทิศตะวันออก ท่านพ่อท่านท้าววิรุณหกนะพร้อมเหล่ากุมพัน ดูแลคุมโลกอยู่ในเขตของทิศทักษิณคือทิศใต้ ท่านเจ้าปู่ใหญ่ท้าววิรูปักษ์พร้อมเหล่านาคดูแลทางทิศปัจจิมคือทางทิศตะวันตก ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณ พร้อมเหล่ายักษ์ดูแลทางทิศอุดรคือทิศเหนือ เนี่ยคือเรื่องจริงที่ท่านผู้ที่ดูแลโลก มีท้าวมหาราชเป็นประธานมีท่านลุงอินทกะ หนึ่งพัน องค์ หนึ่งพัน องค์นี่ก็คือเทวดาชั้นอำมาตย์ ถ้า เทียบ ท้าวมหาราชทั้งสี่เป็นพระราชา ก็ ท่านลุงอินทกะเนี่ยเป็นมหาอำมาตย์เป็นเสนาบดี หนึ่งพัน องค์เนี่ย นะฮะ แล้วก็จะมีเทพเจ้าชั้นรองรองลงมาได้แก่ท่านรุกขเทวดาก็อาจจะเป็นเทวดาชั้นในกอง อย่างเงี้ยฮะท่านท่านภูมิเทวดาอย่างเงี้ยเป็นผู้ปฏิบัติการตรงนะอาจจะเป็นนายสิบเป็นนายนายจ่าในดาบอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ท่านภูมิเทวดานี่แหละที่ท่านจดบัญชีกรรมของ ทุกชีวิตบนโลกใบนี้ ทั้งมนุษย์ทั้งสัตว์ มนุษย์นี่ไม่ใช่มนุษย์เฉพาะพระพุทธศาสนานะ <laughs> อย่าเข้าใจอย่างนั้นนะ มนุษย์ทุกชีวิตบนโลกใบนี้ ต่อให้ท่านจะนับต่อให้ท่านจะไม่นับถือพระพุทธศาสนาหรือว่าต่อให้ท่านจะไม่นับถือ พระพุทธเจ้าหรือท่านจะนับถือใครที่ไหนยังไงแต่กฎเกณฑ์ของโลกหลังความตายหรือกฎเกณฑ์ของโลกวิญญาณหรือกฎเกณฑ์ของโลกแห่งความเป็นจริงมันเป็นเช่นนี้ เนี่ย ชาวโลกเขามาแบ่งแยกเองว่าศาสนานู้นศาสนานี้ศาสนานั้นศาสนานู้นอันนี้ก็ไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะฮะเดี๋ยวจะหาว่ากระทบกระทั่งกันแต่โลกแห่งความเป็นจริงหรือโลกทิพย์หรือโลกแห่งวิญญาณเนี่ย ท่านไม่มีการแบ่งแยก ถ้าทำผิดกรรมบทสิบ ก็ลงนรก ขุมเดียวกัน ลงนรกบริวารขุมเดียวกันลงยมโลกีและนรกขุมเดียวกันอบายภูมิสี่เหมือนกันแต่ถ้าทำความดีความงามทำถูกทำต้องทำควร ก็ไปสวรรค์พรหมเหมือนกันนะฮะ ก็เป็นเช่นนี้ อันนี้นี่คือเรื่องจริงนะฮะนี่คือเรื่องจริง ทีนี้ถามว่า แล้ว สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโลกเนี่ยขณะนี้ปัจจุบันนี้ มันมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติอย่างเดียวเลยเลยเลยหรือเปล่า ไม่ใช่ฮะ มันเกิดขึ้นจากวิบากกรรมของมนุษย์เป็นตัวเร่งเป็นตัวเร้าเป็นตัวแปร แต่ทีเนี้ยท่านผู้กุมกฎท่านผู้กุมกรรมหรือแม้แต่เทพเจ้าทั่วทั้งสากลเลยภพอันมีท่านปู่พระอินทร์เป็นประธานเนี่ยท่านก็ ท่านก็ประชุมกันมาหมดแล้วว่าโลกณปัจจุบันนี้ยุคมนุษย์นี้มันเสื่อมมันซามอะไรยังไงท่านก็จะจัดการแบบไหนท่านก็ประชุมกันมาหมดแล้วลงความคิดเห็น ภาระอันหนักอึ้งก็ต้องมาตกอยู่ที่ท่านพ่อท่านปู่ท้าวมหาราชพร้อมคณะของท่านทั้งสี่ทิศใช่ไหมฮะที่ว่าเนี่ย ทีนี้ท่านทำหน้าที่อย่างนี้ ไม่รู้พูดพูดกับไม่รู้ว่าท่านจะว่าอะไรหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวก็ขออนุญาตท่านแล้วนะ ก็ก็ก็ พูดพูดให้ฟังจะได้จะได้เข้าใจว่า ท่านไม่ได้กะเกณฑ์เป็นผู้กระทำนะเข้าใจไหมมันเป็นวิบากกรรมของชาวโลกเอง อย่างท่านพ่อท่านท้าวท่าตารสเนี่ย พร้อมเหล่าคนทัน ท่านจะทำหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของลมฟ้าอากาศนะได้แก่พายุพายุสายฟงสายฟ้าทั้งหลายเหล่านี้นะครับ ถ้ามันจะเกิดขึ้นที่มันจะเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆท่านจะมาบันดาลให้มันเกิดนะเป็นเป็นแรงกรรมแรงกรรมคือผลแห่งการกระทำแรงแห่งกรรมของชาวโลกเอง นะท่านก็จะบันดาลให้มันเป็นไปตามเหตุผลต้นกรรมของชาวโลกเองฮะ อย่าง อันนี้นี่นี่คือเราเราคนทันอย่างท่านพ่อท้าววิรุฬหกพร้อมเหล่ากุมพัน ท่านพ่อท้าววิรุฬหกพร้อมเหล่ากุมพันเนี่ยที่ท่านดูแลประจำอยู่ทางทิศใต้ใช่ไหมฮะทิศทักษิณเนี่ย ท่านก็จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของโรคระบาด ทุกประเภททั่วโลกนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของโรคระบาด ที่ท่านเห็นไหมที่ท่านปักธงแดงอ่ะประเทศไหนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยท่านจะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของโรคระบาด แต่โรคระบาดที่มันเกิดขึ้นในเบื้องต้นเนี่ยมนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้นเหตุผลต้นกรรมทั้งหลายมันเกิดจากมนุษย์แต่ว่าถ้าถึงเวลาท่านทำหน้าที่เนี่ยท่านจะทำหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้นะฮะ อย่างท่านพ่อ เจ้าปู่ใหญ่ท้าววิรูปักษ์พร้อมเหล่านาคเนี่ยอันนี้ท่านจะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของน้ำเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของน้ำ แล้วก็ มัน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 พ่วงถึงเกี่ยวกับเรื่องของแผ่นดินไหวด้วยของน้ำด้วยอะไรด้วยบางส่วนแต่จริงๆแผ่นดินไหวมันมันมันเกิดจากธรรมชาติก็มีนะ แต่ว่าท่านดูแลคุมกรรมในเรื่องในเรื่องตรงนี้นะฮะ อย่างท่านพ่อท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ท่านดูแลคุมกรรมเกี่ยวกับเรื่องของ อะไรนะฮะ ที่ที่ที่พ่อพราหมณ์พูดเนี่ย <laughs> อมนุษย์ใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องพูดผีปีศาจต่างๆพูดผีปีศาจต่างๆเหล่านี้นี่แหละพอเวลาถ้าถึงระบบกรรมระบบอะไรแล้วเนี่ยท่านก็จะเปิดเปิดให้มา พิพากษา ชาวโลกเอง นี่เป็นอย่างนี้แต่ทีนี้ถ้าคนที่นับถือคุณพระรัตนตรัยนับถือคุณ พระพุทธเจ้านับถือคุณพระพุทธศาสนา หมั่นสวดมนต์หมั่นภาวนาหมั่นรักษาศีลนะ ท่านจะดูแลนะครับท่านจะมีหน้าที่ในการจัดจัดมาดูแลคนที่จะมาดูแลแล้วก็ทำหน้าที่เรื่องนี้โดยเฉพาะก็คืออันมีคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายของเรานั่นแหละอันเป็นเทพเจ้าชั้นดาวดึงส์ท่านเสียสละมาช่วยดูแล ลูกหลานชาวโลกด้วยนะอันนี้เฉพาะคนที่มีศีลมีธรรมมีความดีความงามนะฮะ จะเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าแต่จริงๆสิ่งที่มันจะเป็น อยู่ในโลกมนุษย์เนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆท่านมาทำ มันเป็นจากวิบากกรรมของชาวโลกเอง อันนี้ก็เข้าใจนะขอรับ ไม่ใช่ศาสดาองค์ใดมาบันดาลให้เป็น ไม่ใช่ว่าพระเจ้าองค์ใดมาลงโทษมาพิพากษามนุษย์ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากเหตุผลต้นกรรมวิบากกรรมของมนุษย์เอง แต่ว่าเป็นวิบากกรรมของมนุษย์ก็จริงแต่ว่าในโลกของเราใบนี้ มีท่านพ่อท่านปู่ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่หรือท้าวมหาราชทั้งสี่พร้อมคณะของท่านเนี่ยเป็นผู้คุมกฎผู้คุมกรรมของชาวโลกโดยตรงเป็นหน้าที่ของท่าน นะขอรับอันนี้ก็เลยต้องกล่าวบอกไปเป็นเช่นนี้ ส่วนท่านพ่อพญายมราชกับท่านลุงสมุหบัญชีนั้นเนี่ย ท่านทำหน้าที่เฉพาะ ที่อยู่ในเขตของสำนักพญายมนะครับทำหน้าที่เฉพาะอยู่ในเขตของสำนักพญายมเกี่ยวกับเรื่องโลกหลังความตายเท่านั้นนะฮะจะไม่ได้มามามาดูแลเรื่องนี้ท่านท่านแบ่งหน้าที่กันไงครับทุกอย่างจะมีหน้าที่ซึ่งกันและกันทั้งหมดนะฮะ อันนี้ก็พูดให้ฟังนะครับฟังเลยจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ท่านทั้งหลายเองจะพิจารณาเองนะครับ ที่พูดให้ฟังเนี่ยก็ จริงๆแล้วก็เป็นห่วงนะ มันอาจจะแต่แต่จริงๆแล้วพ่อพราหมณ์ก็ขออนุญาตท่านไปแล้วแหละก่อนมาพูดเนี่ยงั้นบวงสรวง ใหญ่ๆก็บวงสรวงแล้วอะไรแล้วก็ขออนุญาตท่านแล้วก็พูดไม่ไม่เกิน ไม่เกินความจริง มันก็อยู่ในผนวกเหตุผลต้นกรรมของความจริงระบบของกฎของสวรรค์ก็เป็นประมาณอย่างนี้ <laughs> เราก็เลยมาพูดให้ฟัง แต่เนี่ยมันมันก็ไม่ได้จบง่ายหรอกขอรับ พี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องเพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินนะ คือเป็นห่วง ไม่ได้จบง่ายๆมันจะ ยาวไปเรื่อยเลย ยาวไปเรื่อยเขาจะ จนกว่า จนกว่า อย่างแต่แต่บ้านเราเนี่ยก็ไม่เป็นอะไรเท่าไหร่ เท่าไหร่นะแต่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 จะว่าไม่เป็นอะไรเท่าไหร่ก็ก็ไม่เชิง <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะเศรษฐกิจมันล่มพอพอเศรษฐกิจมันล่มเศรษฐกิจมันไม่ดีการทำมาหากินของ ชาวบ้านชาวช่องหมดทั่วทั้งประเทศเนี่ยทั่วทุกเขตคามในอาณาประเทศเนี่ยมันมันมันไปแทบไม่ไหวใช่ไหม หมายถึงไอ้คนขายก็อยากขายแต่ไอ้คนซื้ออยากซื้อแต่ไม่มีกำลังจะซื้อเนี่ยมันไม่มีการเกิดการซื้อการขายมันไม่มีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปของระบบเงินตรามันไม่คล่องตัวมันไม่อะไรใช่ไหมต่างคนต่างมัธยัสถ์ต่างคนต่างอดออมเพราะไม่อดออมเพราะไม่มัธยัสถ์มันก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมฮะอย่างนี้เป็นต้น มันก็เลย กระทบกันทั้งระบบ ทีนี้ถามว่าเราจะทำยังไงอะ เราไปแก้ไขในเรื่องของระบบไม่ได้อะมันต้องแก้ไขที่ตัวเราเองระบบได้แก่ก็ต้องรัฐบาลเขาต้องต้องแก้ใช่ไหมล่ะแต่เนี่ย รัฐบาลแก้แล้วก็จะทำยังไงก็รัฐบาล ก็ต้องรอ <laughs> ถ้าจะให้ชาวไทยอยู่ดีกินดีก็ต้องรอรัฐบาลที่เขามี ศักยภาพนะ มีศีลมีธรรมมีศิลปวิทยาการที่ดีมีวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล มีความรักแล้วก็เป็นห่วงใยประชาชน ด้วยความจริงใจ จริงๆเมื่อนั้นน่ะแหละประเทศชาติมันถึงจะดีขึ้นมาได้ นะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เหมือนกันเพราะไม่เพราะเพราะว่า อำนาจแห่งมารอำนาจแห่งอธรรม เขาคุมหมดไปทั่วทั้งโลก พอก็คุมหมดไปทั่วทั้งโลกก็กะเกณฑ์ไปหมดทั่วทั้งโลกมันก็วิบัติฉิบหายพินาศไปหมดทั่วทั้งโลกนั่นเลยจะบอกให้ จริงๆแม้แต่ผู้ที่ถืออำนาจแห่งมารผู้ที่ถืออำนาจแห่งอธรรมที่กระทำเองอ่ะเขาก็ไม่รอด จริงๆไม่ได้พูดถึงว่ามนุษย์เบียดเบียนมนุษย์นะอย่างชาวไทยเราชาวพุทธเราไม่เคยไปเบียดเบียนใครอยู่แล้ว จริงไหมฮะไม่เคยเลยที่ผ่านมาในอดีตหลายพันปีที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่ถูกกระทำ มีแต่เป็นผู้ที่ถูกกระทำทั้งทั้งกระทำทั้งทั้งที่ไม่มีความผิดเป็นผู้ที่ถูกเบียดเบียนผู้ที่ถูกกระทำตลอดมา จนมาเหลืออยู่ที่สุดท้ายเลยนั่นคือผืนแผ่นดินไทยเล็กนิดเดียวเนี่ยนะ แผ่นแผ่นดินไทยเมื่อก่อนเราไม่ได้เล็กอย่างนี้ไปดูประวัติศาสตร์ชาติไทยสิฮะ ไปดูแผนที่ประเทศไทยสมัยก่อนตั้งแต่สมัยพ่อพราหมณ์เด็กๆเรียนอยู่ปมัธประถมหนึ่งอ่ะ แผนพื้นที่แผนที่ประเทศไทยของเราเนี่ยโอ้โหโคตรใหญ่โตมโหฬารเลย แต่เราอ่ะ มาเสียดินแดนเนี่ยเฉพาะเฉพาะยุคกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยเราเสีย สองพันสองร้อย กว่าปีเนี่ยเราเสียดินแดนไปสิบสี่ครั้งเลยท่านคิดดูดิใช่ไหมเพราะอะไรเพราะมนุษย์มันเบียดเบียนกันนี่แหละ <laughs> ก็บอกแล้วว่าไอไอไอเรื่องลักเรื่องขโมยเนี่ยเรื่องเด็กๆแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยนะมันเป็นมันถึงชิงบ้านชิงเมืองชิง อะไรเขาเอาหน้าด้านๆเนี่ยทั้งเป็นหมดไปทั้งโลกนี่แหละโลกมันก็เลยไม่สงบเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย แต่ถามว่า สมมติอำนาจแห่งมารอำนาจแห่งอธรรมเนี่ยเขามีอำนาจแผ่ขยายไปทั่วโลกเนี่ย ถามว่าเขาจะคุมโลกได้ไหม ยืนยันว่าไม่มีทาง ไม่มีใครที่จะอยู่เหนือกฎแห่งกรรม ผลสุดท้ายกฎแห่งกรรมระบบกรรมผู้คุมกฎแห่งกรรมท่านก็จะสะสางบัญชีนั้นเองนะ ด้วยความตรงไปตรงมาด้วยความยุติธรรมนะ นะฮะ เนี่ยที่พี่โควิดเนี่ย เด็กๆนะจะบอกให้ ต่อจากพี่โควิดเนี่ย จะหนักหนาสาหัสสากันกว่าพี่โควิด สิบเก้า อีกนะจะบอกให้ มันเกิดจากไหนก็บอกเลยนะเกิดจากอำนาจต่างๆเหล่านี้ถามว่าถ้าเราพูดตรงๆอย่างนี้ถามว่ามีใครเขาชอบไหมก็ไม่ชอบ <laughs> ถูกต้องไหม ใครเขาก็ไม่อยากฟัง แต่พูดนี่เพราะเราก็ไม่ได้พูดเอ่ยใครไม่ได้ไม่ได้เอ่ยชื่อใครไม่ได้เอ่ยชนชาติใดไม่ได้เอ่ยศาสนาไหนถูกต้องไหม พูดเป็นกลางๆว่า ผู้ที่ถืออำนาจแห่งอธรรมอธรรมแปลว่ามันไม่เป็นธรรมผู้ที่ถืออำนาจแห่งมารมารแปลว่าผู้ฆ่าผู้ทำลาย ความดีความงามความเจริญทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลนั่นแหละ หรืออำนาจแห่งความมารยาสาไถทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวล นี่แหละอำนาจเหล่านี้นั่นแหละมันเป็นตัวเหตุตัวเร่งตัวเร้า ให้โลกอ่ะมันวิบัติฉิบหายอ่ะตั้งแต่อดีตกาลนานกาเลจนมาถึงปัจจุบันนี้ ลองเอาใจมองไปดูสิฮะมองไปดูสภาพของโลกณปัจจุบันนี้มันน่าอยู่ไหมล่ะ มันไม่มีส่วนไหนน่าอยู่เลยสำหรับหัวใจของพ่อพราหมณ์นะจริงๆเนี่ย มันมัน มันเสื่อมทราม มันต่ำทรามต่ำทรามนี่นี่ไม่ได้ไปว่าใครทรามนะหมายถึงว่าสภาวะมันเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรรู้ไหม เพราะกรณีเดียวคือ คนไม่อยู่คนไม่รักษาศีลคนไม่อยู่ในศีลไม่อยู่ในธรรมคนไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะไม่มีความละอายต่อบาปไม่มีความเกรงกลัวผลของการบาป ทั้ง กายก็ทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตอย่างเงี้ย มันเป็นไปหมดไปทั่วเกือบทั้งโลกไอ้ที่ดีหน่อยก็มีพระพุทธศาสนานี่แหละที่ยังมีสภาพดีกว่าเพื่อน <laughs> จะบอกให้ นอกนั้นนี่เละเทะยิ่งกว่าเละเทะอีก โอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง ใครได้ยินพ่อพราหมณ์แล้ว โปรดรับรู้นะว่า พูดเนี่ย พูดด้วยความถูกต้องด้วยความเป็นธรรมด้วยความชอบธรรม แล้วเหตุผลต้นกรรมมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ ถ้าอยากจะสันติสุขอยากจะอยู่ดีกินดีมีความสุขอยากจะมีเสรีภาพอยากจะมีอิสรภาพ อยากจะมีความสงบร่มเย็นเป็นสุขอ่ะ ให้ชาวโลกเขารักกันด้วยใจอ่ะมันมีทางเดียวเท่านั้นฮะ คือหันหน้าเข้ามาหาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระรัตนตรัย หรือถ้าท่านบอกว่าท่าน ท่านเคารพพระพุทธเจ้าไม่ได้เคารพพระพุทธเจ้าไม่ว่า มารักษาศีล รักษาศีลศีลห้ากรรมบทสิบนี่แหละ เนี่ยเป็นเป็นทางออกทางเดียวของชาวโลก เพราะว่าถ้าไม่ไม่ถ้าไม่ออกแนวทางนี้ ไม่มีทางท่านไม่ต้องไปรอนานหรอกเนี่ยเดี๋ยวปลายปีเนี่ยก็รู้ ว่าอะไรเป็นอะไร ยืนยันนะฮะว่าไม่รอด นะ ท่านจะอะไรยังไงอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่บนโลกใบนี้ ท่านไม่มีทางที่จะรอดกฎกฎแห่งเรื่องเรื่องเรื่องของกฎแห่งกรรมนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ระบบกรรมกฎแห่งกรรม หรือว่าเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ มันจะเป็นไปตามแรงแห่งกรรมของชาวโลกเป็นผู้กระทำเอง เนี่ยพ่อพราหมณ์เองก็ มาช่วยเป็นกระบอกเสียงให้ท่าน อีกเสียงหนึ่ง มาช่วยช่วยคัดช่วยกรองว่า ใครยังพอมีบุญมีวาสนาอยู่บ้าง ก็ไปดูเถอะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยที่ท่านบรรลุ ธรรมคุณธรรมขั้นสูงบรรลุอภิญญาสมาบัติที่ท่านพูดบอกลูกบอกหลานให้ฟังท่านก็พูดอย่างเดียวกันทั้งหมดแหละว่าเออช่วงนี้เนี่ย ให้มันสวดมนต์มันภาวนา มันเคารพรักคุณพระพุทธเจ้าให้มากๆรักคุณเคารพคุณพระรัตนตรัยให้มากๆรักษาศีลบูชาศีลนอบน้อมในศีลให้มากๆมันสร้างบุญทำกุศลให้มากๆมันอโหสิกรรมให้มากๆมันแผ่ความรักแผ่ความเมตตา ให้มากๆเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีเป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดี พรหมเทพเทวดานางฟ้าท่านให้การแซ่ซ้องสรรเสริญ พรหมเทพเทวดานางฟ้าท่านให้การอภิบาลปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองดูแล ส่วนผู้ที่ถืออำนาจแห่งมารที่ถืออำนาจแห่งธรรมอ่ะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยพูดให้ฟังเป็นหมื่นๆแสนๆรูป ก็ไม่ฟัง ไม่ฟังไม่พอ ไอ้ไอ้คนปรารถนาดีแท้ๆแถมมาถูกริดรอนมาถูกเบียดเบียนอีกอย่างนี้ใช่ไหมฮะอย่างพ่อพราหมณ์เนี่ยพ่อพราหมณ์ก็ ไม่ได้พูดว่าใครแต่ว่าเป็นห่วง ถ้าท่านอยู่ในสังคมนั้นๆแล้วท่าน อาจจะถูกเขาบีบบังคับอ่ะท่านก็คิดในใจก็ได้เหมือนที่พ่อพราหมณ์บอกใช่ไหมฮะ คิดในใจเคารพคุณพระพุทธเจ้าเคารพคุณพระรัตนตรัยจะรักษาศีลบูชาศีลนอบน้อมในศีล แค่นี้เอง ท่านก็อาจจะ ได้รับการปกป้องคุ้มครองให้ปลอดภัย ยืนยันนะฮะว่ามหันตภัยโลกที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้จะเกิดขึ้นจากธรรมชาติก็ดี จะเกิดขึ้นจากชาวโลกเบียดเบียนกันเองก็ดีมันก็เยอะมากมายบรรยายไม่หมด ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตามถ้าเกิดว่าท่านไม่มีบุญไม่มี กุศลมากพอเนี่ยระบบแห่งกรรมหรือกฎแห่งกรรมผู้คุมกฎผู้คุมกรรมทั้งหลาย เวลาท่านเขาล้างเนี่ยเขา กวาดหมดทั่วทั้งโลกนะฮะ อันนี้เพิ่งเริ่มต้นนะที่โควิด สิบเก้า เนี่ยเพิ่งเริ่มต้น ดูซิดูดูในแค่แค่เริ่มต้นในความอำมหิตที่มันเกิดขึ้นเนี่ย รอยแห่งกรรมที่มันเกิดขึ้นกับชาวโลกเนี่ย มันทำให้ชาวโลกทุกข์ระทมมากมายขนาดไหน เปลี่ยนโลกทั้งโลกเลย ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนบรรลัยชิบหายไปหมดเลย อันนี้เรื่องจริงมันเกิดจากไหนมันเกิดจากน้ำมือมนุษย์นั่นแหละ อำนาจที่ถืออำนาจแห่งมารอำนาจแห่งอธรรม ยอมรับเถอะ ยอมรับแล้วก็ยอมรู้สึกสำนึกผิดเถอะแล้วก็กลับตัวกลับตนกลับใจใหม่ก็ยังทัน นะฮะก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป สุดท้ายนี้ขออาราธนาพระบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย เป็นที่พึ่งเป็นสรณะบารมีพรหมเทพเทวดานางฟ้าเทพเจ้าทั่วทั้งสากลและพิภพ ด้วยบุญบารมีแห่งพระโพธิญาณที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาทั้งหมดให้ติดตามอภิบาลปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินร่วมโลกร่วมวัฏฏะสงสารทั้งหลายที่ปรารถนาในความดีงามทั้งหลาย ปรารถนาในความสุขในความเจริญถูกต้องเป็นธรรมชอบธรรม ขอให้ปลอดภัยในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ให้มีความคล่องตัวในการดำรงทรงชีวิตเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจกิจการงานละอัตภาพไปแล้วถ้าไม่เกินกฎวิสัยไม่เกินกฎแห่งกรรมก็ขอให้มีสวรรค์พรหมนิพพานเป็นที่ไปทุกรูปทุกผู้ทุกนามเทอญ